ปี 2012 เกิดดีลสุดช็อกที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อ Google ประกาศซื้อ Motorola Mobility ด้วยมูลค่าสูงถึง 12,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต้องบอกว่าสูงกว่ามูลค่าตลาดของบริษัทเป็นอย่างมาก นักวิเคราะห์ต่างก็งงกับการตัดสินใจนี้ แต่ Larry Page ซึ่งเป็น CEO ของ Google ตอนนั้นนะคะ ก็ยืนยันว่านี่เป็นการซื้อบริษัทที่มีนวัตกรรม รู้สึกแปลกๆไหมคะเพราะต้องบอกว่านี่คือละครฉากใหญ่ของธุรกิจเทคโนโลยีเลยทีเดียว จริงๆ เงินหลักหมื่นล้านนะ Google เขาจ่ายไม่ถึงหรอกค่ะ แต่สิ่งที่ได้ไปนั้นคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าภายใต้การบริหารของ Google พวกเขาได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Moto X และ Moto G แต่เรื่องน่าประหลาดใจก็เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่า 2 ปีต่อมา Google ได้ขาย Motorola ให้กับ Lenovo บริษัทยักษ์ใหญ่คอมพิวเตอร์จากจีน ด้วยราคาเพียง 2,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ขาดทุนไปกว่า 75%เลยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า Google เก็บสิทธิบัตรส่วนใหญ่ของ Motorola ไว้กับตัวเอง และยกให้ Lenovo เพียงแค่ 2,000 รายการจากทั้งหมดกว่า 17,000 รายการทำให้หลายคนก็เริ่มอ๋อแล้วว่า Google ก็ไม่ได้สนใจธุรกิจมือถือเลย แต่ต้องการสิทธิบัตรเพื่อปกป้อง Android จากคดีฟ้องร้องโดย Apple และ Microsoft แม้จะดูเหมือนขาดทุนมหาศาลนะคะ แต่ทุกคนลองคำนวณดูนะคะ Google ไม่ได้ขาดทุนมากอย่างที่คิดค่ะ เพราะได้ทั้งสิทธิบัตรกว่า 15,000 รายการ ได้เงินคืนจากการขายธุรกิจอื่นมากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และใช้ขาดทุนสะสมหักภาษีอีก ต้นทุนจริงก็ต่ำกว่าที่คิดค่ะ แล้วก็เป็นเพียงรายได้แค่ไม่กี่วันของ Google ในช่วงเวลานั้นเลยก็ว่าได้นะคะ